ยังอยู่ช่อง 7 HD นะครับ
เอ้ยยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อยังไม่ได้ถามเหรอ
จะถามเหมือนเดิม
ยังอยู่ช่อง 7 ครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม
เพิ่มอีก
2 ปีครับอีก 2 ปีครับผมคือช่อง 7 นะครับกำลังเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็กำลังมีอะไรดีๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะครับรอติดตามครับ ผมมองว่า ละครนะ เราเล่นเพราะเรารัก ยังอยู่ช่อง 7 HD นะครับ
เอ้ยยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อยังไม่ได้ถามเหรอ
จะถามพอดีเพราะหลายคนโบกมือลาเนาะหลังจากหมดสัญญาแต่ว่าเราตอนนี้ก็คือสัญญาก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ยังอยู่ช่อง 7 ครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมเพิ่งเซ็นฉบับใหม่ไป
ก็คือ เซ็นเพิ่มอีก
2 ปีครับอีก 2 ปีครับผมด้วยตามอายุแล้วเนี่ยครับเขาจะเซ็นเป็นไตรมาสละเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็คือช่อง 7 นะครับกำลังเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็กำลังมีอะไรดีๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะครับรอติดตามครับ
แปลว่าไม่เหมือนกับนักแสดงบางท่านที่แบบว่า พอเริ่มอายุเยอะขึ้นก็อยากเป็นนักแสดงอิสระแต่ว่าเราก็ยังเซ็นช่องเหมือนเดิม
คือสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า ละครนะ เราเล่นเพราะเรารัก
ค่ะ
ถ้าถามว่าวันนี้เล่นแล้วรวยกว่าเดิมไหมผมว่าไม่ใช่ ถ้าอยากรวยต้องทำธุรกิจครับ เพราะฉะนั้น 20 กว่าปีที่เราอยู่วงการมา 27 ปี มันก็คือเล่นเล่นจนเป็น เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ
เปลี่ยนบทแล้วเนาะเป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยัง หน้าเรามันยังเป็นพ่อไม่ได้ไงพี่ คือหน้าเรายังก้ำกึ่งอยู่
เออ
จะแก่ก็ไม่แก่
อ่า
จะหนุ่มก็ไม่หนุ่มเพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงกลางๆ
อ่า
เป็นคุณอาได้ยังเป็นคุณอาได้ครับ
แต่จริงๆพอเซ็นช่องก็ทำให้ละครเรามีต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเลย
อันนี้ไม่จริงนะครับ ไม่จริงครับ ก็คือเวลาที่เรายังเซ็นช่องอยู่เนี่ยนะครับ
อ่ะ
ก็คือเขาก็จะดูเรื่องของศักยภาพในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปรียบเสมือนสินค้า เราก็จะต้องทำให้ตัวเองดูดีแล้วน่าหยิบใช้
อืม แปลว่าตอนนี้ก็เห็นบอกว่าละครจ่อรอออนสามเรื่องเลย
มัน เราออน3เรื่องครับ ก็มีพรหมพยศเมืองแก้วแล้วก็รักร้ายสายลับครับ ตอนนี้
อืมแต่บทบาท
บทนำครับนำ
ใหม่ๆบทใหม่ๆเลย
บทก็ อ๋อหมายถึงว่า
บทบาทที่ได้รับในละครอะไรเงี้ย
บทบาทที่ได้รับในละครนะครับหลายหนึ่งครับ
อ๋อก็ร้ายเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับ
ยังร้ายเหมือนเดิม
ยังร้ายเหมือนเดิม
แล้วเราคิดจะเป็นคนดีบ้างไหมคะ
คือจริงๆอะผมไม่อยากเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าด้วยหน้าตาแล้วไม่น่าจะเป็นคนดีเลย เขาก็เลยบังคับให้ผมเป็นอย่างนั้นครับ
จริงๆเขาบอกช่วงนี้เหมือนกระแสแบบละครคู่จิ้นมันมามากเราอยากเล่นละครแนวนี้บ้างไหมคะ
อ๋อแบบวายใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราติดไหมเราติดไหม
ผมไม่ติดนะ จะลุกก็ได้จะรับก็ไม่ติด
ปกติเคยดูคู่ซีรีส์วายไหม
คือเขาเรียกว่า เข้าถึงบทบาท
อ๋
เออ
ได้ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อ ก็คือสมมติถ้ามีบทอย่างนี้มานำเสนอก็ลองพิจารณาได้
คือมันน่าเล่นนะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นอีกหนึ่งมิติ เหมือนอย่างแอนดรูกรเสกเงี้ย
อ่า
เป็นไงมิตินั้นนี่คือแบบ
เออได้
คิดได้ยังไงดูเสือของเราเนี่ย
จริง
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คืออาชีพนักแสดงเนี่ยมันท้าทายตรงนี้ครับ ก็คือว่าคุณจะรักษาตัวเองให้อยู่ในวงการได้นานแค่ไหน อันนี้คือสำคัญ แต่ที่มันสำคัญกว่านั้นก็คือ คุณจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็มีผู้กำกับท่านหนึ่งนะครับ เคยบอกผมนะครับ ก็คือพี่แฮว พี่แฮวที่กำกับน้องใหม่รักบริสุทธิ์นะ เขาบอกผมว่าจงเล่นละครเหมือนให้เล่นเป็นเรื่องสุดท้าย เพราะไม่แน่ว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่มีละครเล่นอีก เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในอาชีพนี้นะครับ และอยู่ในเส้นทางนี้ก็ต้องอดทนนะครับ